สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะวันนี้นะคะ สรุปหวยลาวนะคะรวมเซียน โค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่21นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเจาะเน้นๆนะคะ คัดมาเน้นๆเราก็มาดูกันต่องวดนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะแอดมินเจาะให้50นะคะ เข้าเต็มๆนะคะงวดนี้ เราก็มาดูกันต่องวดนะคะว่าจะได้เลขเด่นเลขวิ่งตัวเจาะตัวไหนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะสรุปหวยลาววันนี้นะคะโค้งสุดท้ายนะคะ สรุปหวยลาวนะคะรวมเซียนนะคะเราก็มาดูกันนะคะว่า นี่เซียนใดนะคะเลขมาชนกันตัวใดนะคะ งวดนี้มาอีกแล้วนะคะ0นะคะเลขมาชนกันที่ มาดูสูตรหวยลาวกันก่อนนะคะก็จะเอา0นะคะ0มี57นะคะก็21 71 10 52 07นะคะ เด่น02นะคะ702นะคะนี่ก็จะเป็นของเซียนใบก่อนเซียนใบมาชนที่7กับ0กับ2 0220บางวันนี้ท่านผู้ชมนะคะ นี่ค่ะตัวเด่น4รอง9นะคะของเซียนใบร่องเก่าเด้อนะคะ2ตัวล่าง ของพ่อเฮงนะคะ ของพ่อเฮงชุดน้อยตัวนะคะก็มี14 15 16นะคะ แล้วก็94 95 96วิ่ง9นะคะกับ1นะคะอันนี้เป็นของพ่อเฮงนะคะ ของเซียนไม้ให้ เด่น4รอง0นะคะก็มี45 49 01และ06นะคะ กัน47กับ00วิ่งรูด0นะคะ0ชนนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆกันท่านผู้ชมมาไอ้มิ่นเขียนตัวน้อย07นะคะ01 02 04 07 4นะคะก็จะมี4 4 5 49นะคะ ตัวกันนี่47นะคะคุณผู้ชมนะคะอันนี้เป็นตัวเด่นนะคะกัน04นะคะ แต่ว่างวดนี้เลขเบิ้ลนะคะคุณผู้ชม งวดนี้ มากเลขเบิ้ลด้วยนะคะเบิ้ลก็จะมี4400และ11นะคะเอา11มาใส่นำนะคะ45นะคะ3ตัวนะคะ เบิ้ลก็จะมี00 44นะคะเพิ่มไปด้วยก็และ11นะคะถ้าเกิดมาเบิ้ลเนาะนะผู้ชมส่วนตัวเด่นๆก็จะเป็น00นะคะ00นะคะทบทวนตัวเลขก่อนนะคะวิ่ง0นะคะวิ่ง0รูด0นะคะลอง4นะคะ ก็มี01 02 07 45 46 49นะคะกัน47 04นะคะตัวเด่นๆเน้นๆนะคะ3ตัวมี702 745นะคะ เบิ้ล00 44 11นะคะนี่ก็จะเป็นชุดสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ คัดมาเน้นๆนะคะอันนี้คัดของเซียนมานะคะ ก็ชื่นชอบนะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะก็ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันนะคะท่านผู้ชมนะคะในชุดสรุปวิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะรอง4นะคะ ชื่นชอบก็ตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะเหมือนเดิมนะคะ แนวทางนะคะ วันนี้โค้งสุดท้ายนะคะเจาะเน้นๆคัดมานะคะ02และ45สวัสดีค่ะนะคะ